สวัสดีค่ะครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันตอนหัวค่ำอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันใกล้เข้าฤดูหนาวแล้วเนาะก็อาจจะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะบางพื้นที่ก็จะมีอ่าฝนตกนะคะแต่ทางบ้านครูนูนี่ปีนี้ฝนตกน้อยมากเลยค่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะการที่เรามาไลฟ์ตอนฤดูนี้เนาะมันก็จะมืดเร็วนิดนึงนะคะฉะนั้นแล้วถ้าครูนูไม่ได้ออกมาไลฟ์ช่วงประมาณหกโมงนะคะก็จะเจอกันตอนสองทุ่มนะคะถ้าวันไหนทันได้ออกมาตอนเย็นๆนะคะเราก็จะมาเจอกันช่วงเย็นนะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ <laughs> อ่าชัดนะคะชัดเนาะโอเคนะคะชัด ภาพชัดเสียงชัดนะคะเดี๋ยวใกล้มืดแล้วเราจะพาทุกคนไปชมธรรมชาตินะคะ อ่าฉะนั้นแล้วคุณนูขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะ อย่าลืมชมเชียร์ตัวเองทุกครั้งนะคะแค่คุณได้ออกมายิ้มหน้ากล้องคุณมาส่งเสียงหัวเราะนะคะหรือนำเสนอสิ่งดีๆนั่นก็ถือว่าเราอ่ะเป็นคนที่สุดยอดแล้วค่ะอ่าเหมือนเราเหลือเฟือเหมือนที่คุณนูบอกนะคะถ้าเรารู้สึกเหลือเฟือในจิตใจแล้วเราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากเก็บสิ่งนั้นไว้คนเดียวเลยค่ะ อ่าใครเข้ามาแล้วช่วยคุณนูแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณนูขอสนับสนุนตัวเองไปที่หน้าเฟซ จริงอันนี้คุณนูใช้อีกเฟซหนึ่งดูนะคะเพราะว่าเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นอีกเฟซหนึ่งนะคะ และอ่าคุณนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะการที่หลายๆคนวันนี้นะคะ ทำออนไลน์อย่าลืมให้การสนับสนุนตัวเองด้วยเพราะว่าก่อนที่จะมีคนอื่นมาสนับสนุนเรานั้นเราต้องสนับสนุนตัวของเราเองก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณนุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาส่งพลังใจให้กับคุณนุ้ยคุณนุ้ยขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะฉะนั้นแล้วเรามาเข้าเนื้อหากันเลยค่ะหลายคนวันนี้เข้ามาทำออนไลน์ครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทุกคนได้เข้ามาอยู่ในสนามแข่งขันออนไลน์นะคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าแข่งขันหรอกเนาะแต่เวลาเราพูดคำว่าแข่งขันเหมือนมันจะคลึกคลื้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะครูพิมพ์โค้ชพิมพ์ขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูเวลาที่เราเข้ามาในสนามออนไลน์เหมือนกับว่าเราอ่ะได้มาวิ่งเล่นแข่งขันเหมือนเล่นฟุตบอลหรือว่าเล่นเล่นแฮนด์บอลใครทันไหมแฮนด์บอล <laughs> เหมือนเล่นกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาเราพูดคำว่าแข่งขันแต่ถ้าเราคิดว่าเรามาแข่งขันเอาชนะใครอันนั้นไม่ได้ไม่ดีนะคะเราต้องคิดว่าการที่เรามาเล่นแข่งขันนี่คือการแข่งขันกับตัวของเราเองค่ะ วันนี้หลายคนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วนะคะอาจจะประสบความสำเร็จตามเป้าที่ต้องการแล้วหรือบางคนอาจจะกำลังตั้งเป้าแต่ได้ลงมือทำแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะขอแค่เราทำจริงจังปล่อยวางผลลัพธ์นะคะเชื่อไปเลยค่ะว่ามันถึงแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ อ่าขอบคุณมากค่ะครูวิสาสวัสดีนะคะอ่าคิดถึงนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในสนามเช่นเดียวกันกับทุกๆคนกลุ่ม mastermind ทุกๆคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังใช่ไหมคะทุกครั้งที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มันทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายที่ในโลกออฟไลน์นั้นไม่มีใครเคยสอนเราเพราะถ้าวันนี้เรายังอยู่ในโลกออฟไลน์อ่ะ ความรู้มากมายที่เราคิดว่าเรารู้แล้วอ่ะพอได้ขึ้นมาออนไลน์อุ้ยตายแล้วเยอะแยะเลยที่ฉันไม่รู้ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะรู้ว่าการที่จะทำออนไลน์ให้ชนะใจตัวเองก่อนนั้นและจะสามารถชนะถึงเส้นชัยที่เราต้องการนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะให้มันปรากฏนั้นนะคะมันสำคัญว่ามันจะเกิดขึ้นก่อนอยู่ในพลังงานในหัวของเราค่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันเหมือนกับว่าในหัวของเราก็คือความคิดของเรานั่นเองค่ะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ได้ขึ้นมาอยู่ในสนามออนไลน์ใช่ไหมคะและเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังวิ่งอยู่ในสนามและมีคนเยอะแยะมากมายเพราะตอนนี้คนขึ้นมาอยู่บนออนไลน์เยอะมากค่ะ ถ้าเรารู้ว่าการที่เราจะทำออนไลน์ให้ตลอดรอดฝั่งและสำเร็จได้นั้นเราจะต้องมีความคิดหรือมีพลังงานในหัวของเราที่ชัดเจนค่ะ สิ่งแรกเลยคือคุณจะต้องฝึกฝนนะคะใช้พลังงานความคิดของคุณไปในทิศทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณนะคะ หลายคนวันนี้ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ขึ้นมาอยู่ในสนามแล้วและมีความคิดว่าอุ๊ยคนทำไมทำเยอะจังจะทันไหมเนาะฉันขึ้นมาตอนนี้ทันหรือเปล่านะคะและอุ๊ยทำไมคนนู้นไปอย่างนั้นแล้วไปอย่างนี้แล้วสำเร็จไปถึงขั้นนู้นไปถึงขั้นนี้แล้วนั่นแหละมันเลยทำให้ความคิดของคนหลายๆคนเป๋ไปออกจากทิศทางค่ะดังนั้นเราดึงความคิดของเรากลับมาใหม่ค่ะมามุ่งเน้นมาพัฒนาตัวของเราเองนั่นจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะวันนี้ถ้าเรารู้ว่าคนมาทำกันเยอะหมายความว่าอุ๊ยอุ๊ยสุดยอดงั้นเราก็หมายความว่าเราก็โคตรโชคดีเหมือนกันคนทุกคนที่ขึ้นมาอยู่ในโลกออนไลน์นั้นนะคะจะสามารถพัฒนาตัวเองทางด้านความคิดสติปัญญาการเรียนรู้ค่ะถ้าเรายังอยู่ในโลกออฟไลน์เราคงไม่รู้บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยรู้เลยเนาะอย่างเช่นเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือว่าการพัฒนาความรู้ทางจิตวิญญาณการพัฒนาจิตใจการควบคุมต่างๆทั้งโลกภายในของเราใช่ไหมคะเราก็จะเห็นแต่สิ่งต่างๆโลกภายนอกที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งจริงจังแต่จริงๆแล้วรู้หรือเปล่าว่าภาพที่เราเห็นในทุกๆวันเนี้ย มันเป็นเหมือนภาพลวงตาเราเลยเหมือนกับเขาบอกว่าความจริงตรงหน้ามันเป็นความจริงชั่วคราวค่ะถ้าในสมองของเราพลังงานในสมองของเรานั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ทุกคนฝึกฝนได้หมดถ้าเรารู้ว่าวันนี้ถ้าเราสามารถฝึกพลังในหัวของเราให้ก้าวข้ามผ่านมองข้ามผ่านความเห็นเอ่อความเป็นจริงที่เราเห็นทุกๆวันนี้บางคนอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคท้าทายนะคะขอบคุณมากค่ะครูเปิ้ลสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโค้ชตาสวัสดีค่ะครูเจี๊ยบอืมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ ถ้าพลังในสมองของเราพลังในหัวของเราคือความคิดของเรามันคิดไปในทางที่ดีคิดว่าถ้าวันนี้ฉันอาจจะยังไม่เก่งพอหรือว่าฉันยัง สามารถต่อเติมแต่งแต้มสีสันแห่งเป้าหมายความฝันหรือพัฒนาตัวเองได้ในจุดไหนถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็จะพาตัวของเราให้ไปทำในสิ่งสิ่งนั้นได้ค่ะเพราะความคิดเป็นสิ่งที่กำหนดการกระทำใช่ไหมคะ เริ่มมืดแล้ว <laughs> ชัดไหมคะทุกคนชัดไหมเอ่ยครูนูก็เนาะชอบมาตอนมืดๆนะคะอ่าและสิ่งที่สองเลยนะคะวันนี้ คุณต้องรู้ก่อนเลยนะคะถ้าคุณอยากจะทำแบบจริงจังและปล่อยวางผลลัพธ์ให้ได้นั้นเราต้องรู้สำคัญมากเลยว่าวันนี้ใจของเรานั้นเป็นประธานของทุกสิ่งค่ะอ้าว <laughs> มีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ <laughs> มีน้องหมามาเล่นด้วยนะคะอ่าใจของเรานี้เป็นใหญ่ค่ะถ้าวันนี้ใจเราถึงร่างเราก็ถึงค่ะแต่ก่อนที่เราจะทำให้ใจเราถึงเป้าหมายได้นั้นเราก็ต้องฝึกฝนจะเราใจเราเช่นกันค่ะหลายคนรู้ว่าใจถึงร่างถึงแต่วันนี้ใจยังไม่เข้มแข็งใจยังฟอใจยังหดหูนะคะก็จะไม่สามารถพาตัวเองไปสู่เป้าหมายได้เลยถึงแม้เราจะทำจริงจังมากแค่ไหนนะคะแต่ว่าใจของเรามันรู้สึกอุ้ยแห้งจังเลยแบบไม่มีพลังจังเลยนะคะชัดเจนค่ะเอาชัดชัดอยู่เนาะ <laughs> อ่าฉะนั้นแล้วนะคะครูนูบอกไว้เลยว่าการที่ใจเราจะต้องใหญ่นี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะการที่ใจเราเข้มแข็งมากพอมันจะทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าจะเจออะไรนะคะมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยสำหรับเราเราสามารถที่จะผ่านไปได้ทุกด่านอยู่แล้วเพราะใจเราเป็นประธานถ้าประธานเข้มแข็งทุกอย่างก็ตามไปหมดใช่ไหมคะฝึกใจของคุณให้เป็นหญิงสตรองเป็นชายสตรองนะคะเพราะการที่จะขึ้นมาอยู่บนสนามออนไลน์นั้นเราจะต้องสตรองอย่างมากเพราะคนเยอะมากที่เข้ามาอยู่ในสนามเดียวกันกับเรานะ ยังไม่มืดเนาะยังสวยอยู่ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะโค้ชเจี๊ยบอ่าสิ่งที่สามเลยวันนี้นะคะคุณจะต้องรู้เลยว่าการที่เรานะคะแบบเหมือนกับว่าขึ้นมาอยู่บนออนไลน์และเราทำจริงจังนั้นนะคะเราสำคัญที่สุดการที่ว่าจริงจังไม่ใช่ว่ามัวแต่หมกมุ่นเคร่งเครียดอยู่กับการพัฒนาตัวเองเคร่งเครียดอยู่กับการเรียนอย่างเดียวนะคะเราจะต้องรู้จัก relax ใจของเราด้วยรู้จัก relax สมองรู้จัก relax ความคิดของเราเหมือนคนสำเร็จบอกว่าเวลาที่เราฝึกฝนตัวเองเราสามารถเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมสามารถไปท่องเที่ยวบ้างนะคะบางคนไปท่องเที่ยวก็จะมีไอเดียใหม่ๆนะคะบางคนไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวไหนก็สามารถที่ทำให้ตัวเองไปทำงานอดิเรกอะไรก็ได้ค่ะที่ทำแล้วมันรู้สึกเพลิดเพลินเพราะเวลาที่เราเคร่งเครียดเกินไปนั้นมันจะทำให้สมองเราตื้อได้นะคะ เราอาจจะไปพูดคุยกับคนในครอบครัวไปคุยกับคนรักไปคุยกับเพื่อนของเราไปคุยเรื่องตลกกันบ้างก็ได้ค่ะแต่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นพลังงานลบเนาะเวลาที่เราพูดถึงเรื่องตลกที่มันเป็นบวกๆเราก็สามารถที่จะหัวเราะขึ้นมาได้และมันทำให้เวลาที่จิตใจเราว่างนะคะมันทำให้เรามีไอเดียขึ้นมาใหม่ๆได้แบบง่ายๆค่ะเพราะว่าถ้าวันนี้ใจเราไม่ว่างใจเราเครียดเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือใครได้นะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราจะต้องปล่อยใจของเราให้ว่างเปล่าบ้างค่ะคือเหมือนกับว่าปล่อยวางนั่นแหละทำจริงจังปล่อยวางผลลัพธ์เพราะการที่เราเคร่งเครียดเกินไปมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเป้าหมายมันไม่ได้สักทีทำไมมันไม่ถึงสักทีนะคะเพราะว่าเราอาจจะไม่ยอมแบบรีแลกซ์กับผลผลลัพธ์ที่เราได้มานะคะฉะนั้นแล้วลองทำอะไรที่มันสนุกสนุกมีความสุขนะคะแบ่งเวลาให้มีช่วงเวลาของการพักผ่อนจิตพักผ่อนความคิดของเรานะคะจะทำให้เรามีไอเดียและรู้อย่างแน่ชัดเลยว่าอ๋อสิ่งที่ฉันทำน่ะมันเป็นสิ่งง่ายๆนะคะปล่อยวางไปเดี๋ยวก็ได้แน่นอนนะคะแล้วก็สิ่งที่สี่ในวันนี้เลยนะคะเราจะต้องรู้จักขยายใจของเราค่ะหลายๆคนวันนี้อย่างเช่นเนาะเวลาที่ น้ำพริกน้ำพริกเผ็ดแค่ไหนถ้าเราเอาไปเทลงแม่น้ำมันก็หายไปความเผ็ดก็หายค่ะเพราะว่าแม่น้ำนั้นกว้างใหญ่นักนะคะอย่างเราเหมือนกันถ้าเรารู้จักขยายใจเราเจอปัญหาเข้ามาเจออุปสรรคเข้ามานะคะใช่ค่ะโค้ชพิมพ์ทำจริงจังแต่ต้องปล่อยวางนะคะทำให้ตัวเองรีแลกซ์ด้วยเนาะแล้วก็ขยายใจของเราด้วยเพราะทุกครั้งที่เราลงมือทำอะไรแบบจริงจังนั้นเราจะต้องเจอบททดสอบแน่นอนแม้กระทั่งคนสำเร็จระดับโลกแล้วเขาก็ต้องเจอค่ะแต่มันไม่สำคัญว่าเราอาจจะเจออะไรแค่เราขยายใจของเราให้กว้างใหญ่เหมือนแม่น้ำเวลาที่ปัญหาเข้ามานะคะมันจะทำให้เรารู้ว่าเราเหมือนบางครั้งเขาไม่ได้ว่าขยายใจเหมือนกับว่าขยายตะกร้าตะกร้าใจอะไรแบบนี้เนาะที่เวลามันใหญ่เวลาสิ่งของเข้ามามันก็จะดูเล็กๆนะคะแม่น้ำกว้างใหญ่เราเอาก้อนหินโยนไปมันก็เล็กๆไม่ได้อะไรเนาะเอาน้ำพริก เทลงไปก็ละลายไปไม่มีความเผ็ดเหลือนะคะฉะนั้นการที่เราทำใจของเราให้ยิ่งใหญ่นั้นมันจะยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ ใช่ค่ะใจเป็นประธานนะคะขจายใจให้ใหญ่เราก็จะสามารถทำผลลัพธ์ของเราได้อย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวคุณหนูขอดูเริ่มจะมืดแต่ก็ยังเห็นความสวยชัดเนาะ <laughs> ดังนั้นนะคะการขยายใจนี่สำคัญที่สุดวันนี้เราจะรู้จักการขยายใจได้อย่างดีเยี่ยมเลยถ้าเราทำทำทำและมีความรู้สึกว่าอุ้ยยิ่งทำมันมีความสุขนะคะหัวใจเราพองโตแต่ถ้าใจเราเล็กๆอ่ะมันเหมือนกับว่าถูกรัดไว้ด้วยความ ใจแคบหรือว่าถูกรัดไว้ด้วยความเห็นแก่ตัวเนาะเวลาที่ทุกคน mastermind ทุกคนเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์เราก็จะรู้จักการขยายใจออกมาแบ่งปันนั่นก็หมายความว่าใจเราเริ่มขยายจากเดิมๆอย่างเราอยู่ในโลกออฟไลน์เราอาจจะเคยมีความรู้สึกว่าเราไม่กล้าทำสิ่งนั้นไม่กล้าทำสิ่งนี้นั่นเราไม่รู้เลยว่านั่นใจเรายังแคบๆอยู่นะคะแต่วันนี้เรากลายเป็นผู้ให้หมายความว่าใจเราได้เริ่มขยายแล้วและยิ่งเราได้ออกมาให้ทุกๆวันนะคะขอบคุณค่ะโค้ชพิมพ์เราจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมหัวใจฉันมันพองโตทุกวันมันขยายขนาดขึ้นทุกๆวันนะคะนั่นเป็นการทำให้เราหลายๆคนที่เข้ามาอยู่บนออนไลน์แล้วมีความรู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งมีความสุขยิ่งทำยิ่งมีพลังและรู้ไว้เลยว่าการที่เราจริงจังทำจริงจังปล่อยวางผลลัพธ์นั้นนะคะถ้าวันใดที่คุณไม่หยุดนะคะคุณก็จะถึงเป้าหมายนั้นอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูในวันนี้นะคะเดี๋ยวครูนูสรุปให้เลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวบรรยากาศมันก็จะพาไปแล้วนะคะ <laughs> หนึ่งเลยนะคะการที่คุณทำจริงจังปล่อยวางผลลัพธ์นะคะคือคุณจะต้องฝึกฝนนะคะพลังสมองของเราพลังความคิดของเราค่ะเพราะความคิดเป็นตัว ทำให้เราเกิดการกระทำเนาะเป็นตัวกำหนดการกระทำนะคะแล้วก็สองเลยนะคะวันนี้ใจของเราเป็นประธานนะคะถ้าใจเราถึงร่างเราก็ถึงค่ะเราต้องฝึกฝนใจของเราให้เข้มแข็งตลอดเวลานะคะและสิ่งที่สามเลยก็คือการที่หลายๆคนวันนี้นะคะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วนะคะอาจจะทำจริงจังแล้วก็ยังไม่ยอมปล่อยวางผลลัพธ์เพราะว่าเราอยากจะถึงเป้าหมายแล้วเราก็เลยแบบทำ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 มันก็เลยทำให้เราอาจจะมีบางเวลาที่มันเคร่งเครียดเราจะต้องรู้จักปล่อยวางทำใจให้ว่างนะคะทำจิตใจให้สดชื่นนะคะโดยการออกไปรับสูดพลังหรือว่าไปท่องเที่ยวบ้างนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไปคุยกับเพื่อนคุยกับคนในครอบครัวคุยในเรื่องที่มีความสุขนะคะหรือว่าหางานอดิเรกทำที่มันทำให้เรารู้สึกปล่อยวางรู้สึกรีแลกซ์นะคะแล้วก็สิ่งที่สี่เลยวันนี้เราจะต้องขยายใจของเราค่ะขยายใจของเราให้ใหญ่นะคะเพราะว่าเวลาที่เราขยายใจใหญ่เหมือนแม่น้ำนะคะเราจะมีความรู้สึกว่าแม้กระทั่งน้ำพริกเผ็ดๆอ่ะ อ่าเราไปละลายลงแม่น้ำมันก็ยังหายเผ็ดฉะนั้นปัญหาเล็กๆถ้ามันเข้ามาหาเราอ่ะถ้าใจเราใหญ่แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรค่ะเราจะเห็นแค่เออเล็กๆเองง่ายๆสบายๆผ่านได้อยู่แล้วนะคะขอบคุณค่ะใช่อย่าเครียดอย่ากดดันนะคะเพราะว่าการที่เราเดินไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะมันถึงแน่นอนขอเพียงแค่เราอย่าหยุดเดินค่ะเดินช้าไม่เป็นไรแต่อย่าหยุดเดินนะคะเพราะการทำเป็นวินัยนะสำคัญที่สุดค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะขอบคุณมากๆค่ะแม้กระทั่งมืดก็ยังมาส่งพลังใจให้กันขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะขอบคุณ mastermind ทุกคนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เป็นแสงสว่างไปด้วยกันค่ะรักและขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะและมาเจอกับครูนูใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ love love บ๊ายบาย